มาค่ะ วันนี้แม่กุ๋ยจะมาแบ่งปันวิธีคัดลอกลิงก์จาก Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ เข้าไปทำพร้อมกันเลยค่ะที่ Facebook นะคะ เปิดเข้ามาเลยค่ะ เข้าไปที่โปรไฟล์หลักของเรานะคะ เห็นจุดสามจุดมุมขวาไหมคะ ติ๊กเลยค่ะ แล้วก็ เห็นตัวคัดลอกลิงก์ไหมคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถคัดลอกลิงก์ไปให้ลูกค้าหรือว่า เอ่อ เพื่อนของเราได้แล้วนะคะ ทีนี้ออกไป ที่ TikTok ค่ะ เข้า TikTok ค่ะ
ผมรู้ครับว่า
เข้าไปที่โปรไฟล์หลักของเรานะคะ เห็นจุดสามจุดมุมขวาบนไหมคะ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ แชร์โปรไฟล์ค่ะ เห็นไหมคะ แถบสีน้ำเงินข้างล่างที่เลื่อนไปเลื่อนมาได้ที่แม่กุ๋ยเลื่อนเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีตัวคัดลอกลิงก์กดเลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถคัดลอกลิงก์ไปให้ กับเพื่อนและลูกค้าของเราได้แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้ของแม่กุ๋ยดีแล้วมีประโยชน์ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพราะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่กุ๋ยมีให้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ